สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ครีมที่เมืองชลยูสคาร์สาขาระยอง ศูนย์รวมรถบ้านมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ ที่มีรถคุณภาพดีๆ ให้พี่เลือกมากกว่า 300 คัน และยังมีเซลล์สาวสวยหนุ่มหล่อ ดูแลบริการให้คำปรึกษานะคะ จนจบเคสเลยค่ะ วันนี้ค่ะครีมมีรถอีโคคาร์มานำเสนอ เป็นตัว Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2019 ลูกเล่นหรือว่าออปชันอื่นๆ ไม่ต้องพูดถึงกันเลย จัดเต็มมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หุ้มด้วยหนังแท้ หน้าจอทัชสกรีนที่ทันสมัยตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะ ล้อแม็กขอบ 16 ลายนิยมค่ะ นอกจากนี้นะคะคิมยังมีบริการหลังการขายนะคะ มากกว่า 10 รายการรอพี่ๆอยู่ด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคิมยังมีโปรโมชั่นออกรถเพียง 99 บาทเท่านั้น สำหรับพี่ๆคนไหนต้องการหารถใช้งานสักหนึ่งคัน แต่ยังเป็นกังวลเรื่องเอกสาร กลัวเอกสารยุ่งยาก วันนี้เข้ามาหาครีม เดี๋ยวครีมช่วยดูแลเรื่องเอกสารให้นะคะสำหรับคนไหนที่สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0616815216 สำหรับวันนี้ครีมขอตัวไปรอรับสายพี่ๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย